อ่ะมาต่อกันครับ ทีนี้เจ้าของรถเขาซื้อกล่องมาให้แล้วอ่าเป็นกล่องมือสองนะอ่ามาดูกันมีอะไรมาบ้างในกล่องนี้ อ่านี่นะครับ มากับกล่องขนส่งเลย เปิดกล่องมาดูข้างในมี อ่า กล่องมือสองหนึ่งใบอ่านี่นะเลขนี้ นี่เลย อะไรเนี่ยเขาเขียนไว้ทีร้อยแปดสิบ สามจุดศูนย์อ่านี่นะครับ อ่ามาพร้อมกับกุญแจอีกหนึ่งดอกอ่านี่เลย กล่องเก่าอยู่นี่ มาเดี๋ยวเราเอากล่องใบนี้ไปใส่กันเลย อ่าแล้วก็ใส่เข้าไปในตำแหน่งเขานี่ป๊าบยัดเข้าไป แล้วก็ปิดฝา ใส่น็อต ยึดฝา แล้วก็ขันน็อต ใส่ปลั๊กกล่องเข้าไปก่อนแบบนี้ก่อนลองตรวจสอบกันก่อน ใส่เข้าไปยัดเข้าไปแล้วก็ขันน็อต แล้วก็ขันน็อต แล้วก็มา ใส่ขั้วแบตเตอรี่ ขันน็อตให้แน่น เบอร์แปด อ่า อ่าทีนี้ก็มาที่กุญแจ อันนี้กุญแจที่มากับกล่องใหม่ อันนี้กุญแจที่อยู่กับรถเดิมอ่าดูกัน วางไว้อันนี้อันนี้ของของที่มากับกล่องใหม่นะวางไว้ก่อนอ่ามาเพราะว่าไอตัวดอกมันเขี้ยวมันไม่เหมือนกันใส่กันไม่ได้อ่าเดี๋ยวลองสตาร์ทตัวนี้ดูก่อนเสียบเข้าไปตึงๆไฟทิพกระพริบ on กุญแจ ปั๊บ อ่าไฟทิพกระพริบรัวรัว อ่าแสดงว่าเขาไม่เจอระบบ immo อ่าลองบิดสตาร์ท อ่าสตาร์ทเงียบนะครับ โอเค เอาออกมา ทีนี้ดึงกุญแจอันนี้ออกมาจากถุง อ่าดูลักษณะเขี้ยวเขี้ยวเขาไม่เหมือนกันนะ เขี้ยวเขาไม่เหมือนกัน ก็ใส่เบ้าไม่ได้ อ่าโอเคทีนี้เดี๋ยวในเมื่อมัน เสียบเข้าไม่ได้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวจะพามาแกะกุญแจอันนี้ออกเพื่อที่จะเอาดอกอันนี้ไปไขสตาร์ท งัดช่องนี้ แล้วก็ดึงออกมา แล้วก็ แกะ อันนี้มันจะยกขึ้นมาได้เลยแบบนี้ อ่าวางไว้ อ่าแล้วก็ไอตัวโลโก้ตัวนี้มันจะ มันต้องงัดออกมามันจะมีน็อตอยู่ข้างหลังอีกตัวหนึ่ง อ่านี่ เอามาก่อน นี่จะมีน็อตนี่นี่นี่ อ่าไขน็อตออกก่อน อ่านี่ไขน็อตขึ้นมาครบแล้วสามตัวถอดออกมา อ่าแล้วก็กดกดไว้นิดนึงแล้วก็ ระวังกระเด้งระวังกระเด้ง อ่า แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้กดเอาปลายนี้กดไว้นะอ่านั่นหลุดเลยไหม อ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรใส่ได้อ่านี่มาอย่างนี้ แล้วก็เอาชุดนี้ออกมา ชุดนี้ชุดนี้ อ่าแล้วก็เอาสปริงออกมา อ่านี่วางไว้อย่างนี้นี่ครับอ่าชิป อ่าชิปกุญแจของดอกกล่องเดิมนี่จะอยู่ตรงนี้ เห็นไหม นี่ อ่าเราก็เอาไว้อย่างนี้เดี๋ยวเราจะใช้เฉพาะ ตัวนี้ไขแล้วก็ใช้ชิปจากตัวนี้เดี๋ยวไปดูกันก่อนว่าจะสตาร์ทติดไหม อ่ะเดี๋ยวแกะไอ้นี่วงแหวนนี้ออกก่อนนะ อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเอาไปทาบ อย่างนี้แล้วก็ไขดูว่าจะสตาร์ทได้ไหมป่ะ มาที่คอกุญแจเดี๋ยววางไว้อย่างนี้อ่าอย่างนี้นะเดี๋ยวจะทาบอย่างนี้ อ่า แล้วก็นี่เลย เสียบเข้าไป อ่านี่นะรักษาตำแหน่งไว้อย่างนี้ อ่าดูไฟทิป ออนกุญแจ อ่าไฟทิปติดสว่าง อ่าดับไปแล้ว บิดสตาร์ท อ่าโอเคติดได้แล้วนะครับ อ่า อ่ะทีนี้เดี๋ยวยืนถืออย่างนี้ไม่ไหวเมื่อยเดี๋ยวจะเอาเอามันออกมาแล้วก็วางไว้ ตรงใกล้ๆเขานี่นะวางไว้บนนี้ อ่า แล้วดูซิว่า ติดเครื่องไว้สักหนึ่งนาที จะเป็นอะไรไหม อ่าดูว่าจะดับจะวูบจะอะไรไหมอ่าทุกคนดูไปพร้อมกันเลยหนึ่งนาทีพอ เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะจับเวลาไว้ อย่างนี้เลย อ่านี่นะ กดสตาร์ทจับเวลาอ่าดูสิเอาสักห้านาทีเลยอ่านี่นะ โอเคนะเดี๋ยวผมจะพักวิดีโอเดี๋ยวดูที่นาฬิกาตัวนี้นะ อ่ะเดี๋ยวพามาดูเครื่องนี่ นิ่งๆ อ่าโอเคนะ อ่าเดี๋ยวรอเวลาสักห้านาทีดูที่ว่าเขาจะมีอาการอะไรแทรกขึ้นมาไหม นะครับ อ่านี่พามาดูเครื่องนิ่งๆก่อน นี่นะครับตอนนี้ก็สิบนาทีเข้าไปแล้ว อ่าเครื่องก็ยังนิ่งๆ ไฟก็ยังไม่โชว์ นะครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้ สตาร์ทด้วย ชิปอีโมของกุญแจที่เอามากับกล่องที่ซื้อมาใหม่ อ่าโอเคนะครับเครื่องยังนิ่งอยู่อ่าเดี๋ยวจะพาไปดูเครื่อง อ่านี่นะครับ อ่าเครื่องยังนิ่งๆอยู่เลยอ่าโอเค มาครับตอนนี้เดี๋ยวจะเร่งเครื่องสักนิดนึงสัก สามพัน รอบดูที่จะเร่งได้ไหม อ่าโอเคนะครับเครื่องเร่งได้ เอาละแค่นี้แหละ <laughs> ไม่กล้าเร่งเขาเยอะต้องใช้ขับเร่งมากๆตอนไม่มีโหลดอันตราย อ่าถือว่าเร่งได้นะ อ่า มาคราวนี้ก็แกะไอชิปของกุญแจที่มากับกล่องออกก็จะได้มาลักษณะนี้นะแล้วก็ง้างออกมา ก็จะเป็นแท่งแก้วๆมีขดลวดข้างในที่อ่าวางไว้ก่อนทีนี้ไอตัวที่เราจะวางลงไปก็คือเดี๋ยวฝั่งนี้อ่าฝั่งนี้นะ ฝั่งนี้เขาจะมีอ่านี่วางไว้นี่ก่อนไอฝั่งนี้เขาจะมีช่องช่องเป็นซอง ซองที่ใส่ชิปตัวเก่าเนี่ย แงะออก นะ เออ เห็นไหมเนี่ยเนี่ย ขูดออกแล้วก็ ขูดตรงนี้หัวนี้นิดหนึ่ง เพื่อที่จะวางตัวนี้ลงไปได้พอดี อ่านี่เลยนอนตรงนี้พอดีเลยอย่างนี้ นะเห็นไหมอ่าวางตรงนี้พอดีเลยอ่าแล้วก็เดี๋ยวใช้ เอ่อ กาวพลาสติกลนให้ร้อนแล้วก็มาแปะตรงนี้ให้มันยึดติดไว้อย่าให้ขยับแค่นี้เดี๋ยวลนสักแป๊บนึง อ่าลนกาวพลาสติกให้ร้อนเยิ้มแล้วก็ป้ายลงไปเลย อืม เดี๋ยวตรงท้ายนี่อีกหน่อยนึง อ่าตรงท้ายนี่อีกนิดนึง อ่าเดี๋ยวก็ขูดออกให้แบนๆเรียบๆพอ อ่าพอได้แล้วแห้งแล้วก็ใช้คัตเตอร์ตัดแต่งนิดๆหน่อยๆอ่า ทีนี้เราก็ใส่สปริงตัวนี้ เอา เอาด้านที่มีเดือย เดือยตรงนี้ เข้ามาในร่องนี้ เห็นไหมเห็นไปแล้วนี้นะเข้าไปในร่องนี้ปึ๊บนี่อย่างนี้ แล้วก็ตรงนี้เขาจะมี ร่องด้านใน ร่องด้านในนี้ เอากุญแจมา ด้านนี้ลักษณะนี้ เอ้ยไม่ใช่สิ นี่เอานี่นี่นี่เออ นี่เขาจะมีร่องรูข้างในนี่ที่จะมาเกาะกับตัวแกนข้างในนี่ที่งอๆอยู่นี่อ่าใส่ลงไปให้ลงล็อก อ่าหมุนหาตำแหน่งล็อกให้ลงล็อกอ่าได้แล้ว นี่นะอ่าเขาจะอยู่ลักษณะนี้แล้วก็เอากุญแจมา นี่เลยเอาด้านด้านยาวเดือยยาวนี่ใส่เข้าไปอย่างนี้ นี่เดือยยาวใส่เข้าไปอย่างนี้ปึ๊บใส่ลงไปให้ได้ให้ตรงล็อกนี่นะอย่างนี้แล้วก็หมุนโป้งเกาะไว้แล้วก็หมุน หนึ่งรอบ หนึ่งรอบหนึ่งรอบปึ๊บมาแล้วก็กดลงมาให้แนบอย่างนี้ อ่านี่เลยปึ๊บนี่เขาจะดันออกท่านี้ อ่า ต่อไปก็ ไอหูหิ้วตัวนี้อ่าวางลงไปในร่องของเขานี่ อ่า พอลงร่องแล้วปุ๊บก็ประกบกลับเข้ามา อืม แล้วก็กดให้ลงล็อก กดให้ลงล็อกเสร็จแล้วก็ ใส่น็อต สามตัว แล้วก็ไขน็อต อืมแล้วก็ไขให้ พอรู้สึกว่าแน่นก็อย่าไปไขหนักมากเพราะว่ามันเป็นพลาสติก เดี๋ยวเกลียวจะถอน อ่าพอได้แล้วปุ๊บก็ ลองกด อ่านี่นะเด้งอ่าแล้วกดกลับล็อก อ่าทีนี้เราก็ ใส่ถ่านเข้าไปในรีโมทหัน ก็ก็บวกขึ้น ยัดเข้าไปในร่อง อืม แล้วก็เสียบเข้าไปในตัวนี้ จัดให้ลงล็อก แล้วก็ กดตัว ล็อกตัวอันนี้เข้ากลับเข้าไป อ่าให้ลงร่องลงรอย อ่าแล้วก็ไอ้ตัวนี้ทากาวยางธรรมดานี่แหละแล้วก็ปิดฝาครอบไป แบบนี้ เป็นอัน เสร็จสิ้น โอเค พอประกอบเสร็จแล้วเราก็มาทดสอบ กุญแจกัน เสียบเข้าเบ้า เสียงเปิดประตูดังติ้งตึงออนกุญแจอ่าไฟทิพย์กระพริบ อ่า on กุญแจ ไฟทิปติด และดับ สตาร์ท อ้าวโอเคครับสรุปว่าใช้ได้อ่าก็ใช้ตามนี้ก็แล้วกันนะ อ่าโอเค เป็นอันจบสิ้นกระบวนการ อ่า เป็นอันว่าใช้งานได้แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนช่างอ่าขอบคุณครับที่รับชม สวัสดีครับ